สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆครับมาฝากพี่ฝากน้องครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาลงทะเลครับพี่น้อง แต่เป็น ลวกกุ้งครับจิ้มกับจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับพี่น้อง ผักกับผักแกมหลายๆอย่างเลยครับเอ้าบ่บอกหลายอย่างครับพี่น้องยัดอย่างเดียวครับ มาแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับ อู้บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง อู้ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง อื้อหือ คำแรกแหกมาครับพี่น้องคำนี้เพื่อพี่พี่น้องครับยัดครับ โอ้ยตัวใหญ่แฮงพี่น้อง อืม สดครับพี่น้อง เนื้อหวานครับ อืม อืมสองตัวพี่น้อง อืม เสียดายหัวพี่น้อง อืม อืม ซื้อมาครึ่งโลพี่น้อง เป็นสิบกว่าพี่น้องสิบกว่าตัว ครับสำหรับคลิปนะครับขอฝากเพื่อนๆพี่สุขุสุขคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ